สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGun Club นะครับช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับเป็นการเอารถ หกล้อนะครับ Max Talk เนาะมาให้ลูกค้า test เรื่องของสมรรถนะในการบรรทุกแล้วก็ วิ่งงานจริงๆเลยนะครับซึ่งสำหรับรถคันนี้นะครับก็จะมี อุปกรณ์เรียกว่า Teletech ก็จะมีฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมการขับอะไรต่างๆและหนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องของการจับ rate น้ำมัน นะครับว่าเที่ยวงานจริงวิ่งงานจริงเนี่ย ใช้น้ำมันกี่กิโลลิตรนะครับกับหน้างานลูกค้าสามารถหาคำนวณและ สามารถคำนวณหาต้นทุน ต่อเที่ยวงานวิ่งเอาไปคำนวณในการ คิด ราคาได้ด้วยนะครับ เราจะได้รู้กำไรที่ชัดเจนมากขึ้นเนาะนี่เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มตักกันแล้ว ครับ อันนี้เริ่มไปแล้วนะครับตักที่หนึ่ง อ่า ลอกหน้านาก็จะประมาณนี้ครับ สี่ถึงห้าสิบ เซน ตักที่สองนะครับ ตักที่สามนะครับเรียกว่า พูนๆเลยนะครับตักนี่พูนๆเลย เป็นการใช้งานจริงๆหน้างานจริงๆนะครับ คนตักก็ต้อง มือนิ่งเหมือนกันนะไม่ให้ขุดเป็นบ่อนะฮะ นี่ตักที่สี่แล้วนะครับ ตักที่ห้าครับ ก็เป็นดินดีเลยนะครับที่ดินหน้านาเนี่ยไปปลูกอะไรต่อได้อีกเยอะแยะเพราะว่าเรื่องของ นี่ตักที่หกครับ เรื่องของคุณภาพดินเนาะเรียกว่าแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างสมบูรณ์ เจ็ดแล้วใช่ไหมครับ ประมาณแปดตักนะครับ ทีนี้เราไปดูกันตอนออกตัวนะครับ ขึ้นไปบอกมา อ่านี้เราก็จะมีทีมอ่า เซลเอ็นนะครับของเราก็ขึ้นไป แนะนำเรื่องของวิธีการขับด้วยเรื่องของการเข้าเกียร์นั่นแหละครับมันเป็นรถใหม่ ดูยางนะครับ ก็จมๆถนนแบบอย่างนี้เลย พื้นที่หน้างานอย่างนี้เลยนะครับ ไหวไม่ไหวมาดูกัน ก็เป็นพี่โชเฟอร์ โอ้ออกสบายสบายเลยนะฮะ เห็นไหมหน้าโอ้โหเลยฮะ
เออพี่เธอเลยเนี่ย
ออกแบบเหมือนรถเปล่าเลย
กำลังได้เลยนะเนี่ย
ออกแบบเหมือนรถเปล่าเลยนะครับคนขับยังฟิลเมื่อกี้ยังอู้หูเลย โอ้ออกสบายสบายเลยนะฮะ เห็นไหมหน้าโอ้โหเลยฮะ โอเคครับนี่ก็ประมาณร่วมๆแปดตักนะครับ เก็บมาฝากครับผม อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง TruckGun Club นะครับขอบพระคุณสำหรับการรับชมติดตามครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ